ค่ะนะคะคันนี้นะคะจะแต่ง ชุดแต่งฮอกนะคะชุดแต่งฮอกนะคะรอบคันค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย ค่ะเริ่มแรกนะคะด้วยไฟ Matrix LED นะคะของเราก็จะมีครอบไฟหน้านะคะ ค่ะแล้วก็จะตามด้วยโลโก้ Ford นะคะโลโก้ Ford FORD นะคะ เป็นโลโก้ Ford ที่ของ Raptor นะคะ ค่ะมาที่ด้านล่างนะคะด้านล่างก็จะมีกันแข้งนะคะแล้วก็จะเป็นชุดของฮอกนะคะประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็จะมีที่ลากจูง2จุดนะคะประมาณนี้ค่ะ เงาฉ่ำตามากคันนี้ค่ะคิ้วล้อ6นิ้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คิ้วล้อ สวยมากค่ะ นะคะมาที่ยางนะคะเป็นยาง Cooper AT3 นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ18นะคะ Fuel ค่ะ น้องตาลจะเข้าไปดูยางใกล้ๆให้นะคะเป็นยาง Cooper 265/65 R18 นะคะ แม็กก็จะเป็นแม็ก Fuel นะคะ ประมาณนี้เลยสีชาสวยมากนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะสไตล์การตกแต่งคิ้วกันศาสตร์นะคะ ราวหลังคา Wildtrak จะมีราวหลังคามาให้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเบ้ารองมือจับนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ บันไดนะคะแบกรับน้ำหนักได้ดีมาจากโรงงานค่ะมีกันลื่นให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ ข้อฝาถังน้ำมันค่ะ สติกเกอร์ Wildtrak นะคะ 4x4 ค่ะที่เหยียบฝาหลังนะคะข้อไฟท้าย อะคริลิก 4x4 นะคะ แล้วก็คำว่า Wildtrak ข้างหลังค่ะน้องตาลจะติด อะคริลิกนะคะคำว่า Ranger ประมาณนี้นะคะ ซึ่งลูกค้า request มาอยากได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็น้องตาลคันนี้นะคะน้องตาลจะติดโช้คฝากระโปรงหลังให้ด้วย ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โช้คเป็นของ GT Pro นะคะ ประมาณนี้ค่ะ Wildtrak สามารถชาร์จไฟ แล้วก็มีปลั๊กให้นะคะ ด้านนี้เลย เสียบปลั๊กเสียบหม้อหุงข้าวตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะไปแบบ adventure ตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ ประมาณนี้นะคะ